บายดี มื้อนี้วันที่สาม เดือนเก้า ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ธรรมชาติที่สวยสดงดงามของเมืองลาว ถนนหนทางสวยงาม เดินทางไปดี สะดวกสบาย มื้อนี้ฟ้าหลังฝนธรรมชาติสวยงาม อยู่ต่อหน้านี่แม่นธรรมชาติของภูพระ แขวงเวียงจันทน์ที่มีเมฆหมอกปกคลุมอย่างสวยงาม ซึ่งมีแสงแดดสาดส่องลงมาในยามเช้า อ่อนสอนธรรมชาติ อ่า อ่อนสอนธรรมชาติ นี่แม่นสายภูพระ สายภูพระเขตแสนซุ้ม เขตแสนซุ้ม เมืองพนหง เพิ่นเอิ้นว่าภูพะนัง ภูพะนังตอนนี้หมายถึงว่าภูนี่อ้อมรอบในแขวงเวียงจันทน์ ทุ่งแขวงเวียงจันทน์นี่จะมีภูอ้อมรอบ ทางด้านเมืองทุรคมน่าจะเป็นสายภูเขาควาย ทางด้านเมืองโพนโฮง เกี่ยวต่อทางเมืองนาไซทอง นี่จะเป็นภูพะนัง พะนังในที่นี้หมายถึงอ้อมรอบ บ่แม่นพระนั่งไดเด้อ อ่า บ่แม่นพระนั่งได แม่นผนัง แปลว่าอ้อมรอบ ซึ่งหลังเทื่อเพิ่นเอิ้นผนังหั้นนะ เอิ้นผนังก็แปลว่าแม่นฝา ขณะนี้กำลังจะเข้าสู่อุโมงค์ลอดภูพระเนาะ อุโมงค์ลอดภูพระ อ่า สำหรับผู้ที่ได้มาแล้วก็ได้เบิ่งนำกันอีก สำหรับผู้ที่บ่ทันได้มาก็เบิ่งเด้อ อาตมาก็เป็นครั้งทำอิฐที่ได้ลอดภูพระ เอ่อ เอ่อแต่กี้เฮาเมื่อหลวงพระบางขี่รถขึ้นเทิงภูพระเนาะบ้านแสนสุม ไปลงฮอดห้วยอีเลิศ บัดเดี๋ยวนี้บ่ได้ขึ้นทางเทิงแล้ว ลอดก้อง ลอดก้องภูพระ ซอดใส่บ้านห้วยอีเลิศปึ๊บรถได้นี่นะเบิดเดียว นี่ได้เพิ่นว่าทางสิบคืนสาวคืนย่อเป็นข่าวมือ เด้ฮอดแล้วเด้นี่ เด้ซอดปูดบาดเดียวโลด ลอดก้องภูพระแหน่ธรรมชาติสวยงาม เอ่อ ทางหน้าพ้นฟ้ามืดครึ้มขนงเน่งบางบทเด้ คือฝนสิตก แต่ว่าคือสิบ่ตกดอก ฟ้าแดด อ่า มีแสงแดดออกมานี่ มีวัดน้อยออดปอด อยู่ข้างทางด่วนนี้เนาะ วัดน้อยๆออดปอดอยู่ฮะอ่า อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจทุกท่านทุกคนเด้อ โชคดีทุกโชคดี